สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่แสงในงวดนี้เนาะ
แม่น
ค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่ก็ฝันแม่นอยู่ได้คุณแม่
ฉันแม่นอยู่
ค่ะ
เจ็ดแปดก็ยังว่า
ฝันแม่นเนาะค่ะงวดก้อนๆกับฝันแม่นเนาะแต่ว่าจับเอาบ่เป็น
จำเอาบ่เป็น
ค่ะงวดนี้มาตามคุณแม่เนาะค่ะวันที่ยี่สิบห้าเนาะคุณแม่ฝันแนวใดนอ
ห่วยแม่ฝันบ่ยาวดอกฝันฝันแม่เขาควบฝันแม่นะฝันว่าได้ไปนั่งเล่นอยู่น้ำเพื่อนเพื่อนอาพุ่นละนั่งเล่นหลายคนนั่งคุยกันจักโสกันเรื่องหยังแล้วเนาะหักเว้ากันธรรมดาสามัญเฮาเว้ากันนี่ละในความฝันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้นั่งแม่ใหญ่มันก็นั่งจังซั่นน่ะแม่ก็นั่งจังซี่ล่ะบาดนี้มันสิมีกระดาษยาวค่ะนี่กระดาษ
อืม
บาดนี้สิมีสิมีหลานหน่อยน่ะหลานหน่อยมันย่างมาเนาะย่างมามันละมานั่งใกล้ๆอันยายนะ
ค่ะ
มันละมาสี่เลขให้ยายในกระดาษนั่นตัวเขาเขียนไว้นะ
ค่ะ
เลขนั่นเลขโตเพิ่นสี่นั่นน่ะมันสิเป็นเลขสิบเก้ากับสิบแปด
สิบเก้ากับสิบแปด
แม่นเลขเลขเพิ่นสี่สี่ใส่กระดาษ
ค่ะ
มานี้ยายมันนั่นว่าในความฝันน่ะโอ้ยหลานข่อยกับมันสี่ตัวใดเลขออกตัวนั้นได้เพิ่นว่า
โอ้
เล่าเล่านั่นว่า
อืม
แต่ว่าตามจริงความจริงอีนั่นอีอีนี่น้อยนะครับมันสี่นั่นมันออกอีหลี
อืมถ้าความเป็นจริงอีหลี
ก็เป็นจริงในเรื่องจริงนี่ก็อีหลีคือมันว่าเล่นอยู่เฮือนเนี่ยมันสี่ทะเบียนรถไฟนี่ออกโลด
โอ้
เด็กเด็กน้อยผู้นั้นนะเด็กน้อยขวบ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ไปฝันเกี่ยว
ขวบกลัว
อืม ค่ะโอ้
ก็บ่ได้ไปเล่นน้ำเพิ่นโดนแล้วล่ะเพิ่นหนีไปอยู่ระยองโดนแล้ว
ค่ะ
หากจังไดจังมาฝันเห็นมัน
อืม
บ้านนี้ว่าแม่ก็แน่มึงน้ำมือมันสีนั่นน่ะเลขสิบเก้ากับสิบแปด
สิบเก้ากับสิบแปด
แม่นบ้านนี้ยายเพิ่นละหัวกับมันสีนี่ออกได้เพิ่นว่าคันหลานข่อยสีเลขตัวใดออกได้เพิ่นว่า
อืม ในความฝันเพิ่นว่า
เออในความฝันเพิ่นเบานะ
โอ้
ก็เลยว่าก็เลยเว้ากับกับยายเพิ่นน่ะ สิซื้ออยู่ดอกว่าก็เลยว่าเนาะยายว่า
ค่ะ
สิซื้ออยู่ดอกยายว่าจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
ว่าซ้ำนั่นล่ะยายหูเมื่อขึ้นน่ะนะ
อืม ค่ะ
เด็กน้อยน่ะเด็กน้อยไม่ยิ่งมานั่งสี่บอกเลข
อืม
ถ้ายายสิตีเป็นเลขสามโตวมันสิหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าอืม เลขสามตัว
แม่น
ค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ คุณแม่ยุงกัดหน้าผากค่ะ
เออ
อ่า ออกแล้วค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะถ้าเลข
หนึ่งหนึ่งเก้า
สามตัวคุณแม่สิให้เนาะ
แม่น
แต่ว่าสองตัวนี่ก็คือ
รัดหมุนอันนี้หันละ
หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าก็ตัดกลับหมุนเอาในหัน
ตัดกลับหมุนเอา
ค่ะ อืม ฝันคักบ่คะ
ห่วยฝันคักแล้วฝันแล้วก็หูเมื่อ
ฝันในคืนใดนี่ ต่อวีคเลยบ่หรือจั่งใด
โอ้ย ฝันบ่บ่ตอบ่ตอวีกได
อ๋อบ่ต่อวีคเนาะค่ะ
เออบ่ตอวีกดอกนี่ละ
บ่ต่อวีคแต่ว่าก็จำมื้อบ่ได้แม่นบ่คะ
จำมือว่าได้ดอก
อืม
นี่ละสิวางสองสามมือนี่ละฝันก็ได้
ค่ะ แต่ว่าอยู่ในวีคนี้เนาะ
อยู่ในงวดนี่ละฝันนั่น
ค่ะ อยู่ในงวดนี้วีคนี้ค่ะมาตามคุณแม่วันที่ยี่สิบห้าเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ คุณแม่ฝันหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
แม่นแม่น
เห็นเขาสี่บอกเลย
เห็นเขาสี่บอก
แต่ว่าเขาเขียนใส่กระดาษแม่นบ่คะ
เขาเขียนใส่กระดาษ กระดาษมาเขียนหนังสือตัวหนังสือแบบงามเลยเขาเขียน
ค่ะ
แต่ว่าเลย
แต่คุณแม่เห็นชัดเจนบ่ตัวเลข
เห็นชัดเจน
ชัดเจนสีหยัง
บ้านนี้สีน้ำเงินเฮาอีละ
สีน้ำเงินเนาะค่ะ
อืม
อืม อ่ะลองเบิ่งเนาะโดนๆคุณแม่สิฝันเห็นตัวเลข
แม่นแม่ก็บ่เคยฝันเห็นตัวเลขใด
แม่นทุกเทื่อมีแต่ตีเอา
แม่นผู้เทื่อมีแต่ตีเอาความฝัน
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้แปลก ฝันเห็นตัวเลขเลย
แม่น แม่นแม่น
อ่ะ ท่านผู้ชม ลองเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นลองเบิ่ง
บ่เสียหายเพราะว่าเลขบ่หลายโตเนาะค่ะ
เลขบ่หลายโตเลขแม่มีซ้ำนี่
ค่ะ เทื่อมาจังๆของเพิ่นเนาะค่ะ เทื่อเข้าจังๆก็บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม
ลอง ไป อันนี้เสื้อกะซื้อบ่เสื้อกะเลื่อนผ่านหนีไป
ค่ะ
ก็บ่ว่ากัน
บ่เป็นหยังเป็นแนวทางเนาะ
<laughs> อย่ามาด่ากันทางคลิป
ค่ะ เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นมีน้ำใจเว้าสู่ฟังเนาะ
แม่น แม่นมีน้ำใจบอกสู่ฟังให้แนวทางความฝัน
ค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
แม่นซ้ำนี่ละ
ค่ะขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
จ้า
คุณแม่มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่แสงเนาะค่ะ แม่แสงนี่ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆฝันเห็นเพิ่นว่า มีคนมาเขียนเลขใส่กระดาษไว้เพิ่นว่าค่ะ พอเขียนใส่กระดาษไว้แล้วก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งเพิ่นว่า ในความเป็นจริงก็ฮู้จักเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้นี้เนาะค่ะ ย่างมาละมาซี้ใส่เลขที่คนเขียนไว้เนาะค่ะ ซี้ใส่เลขสิบเก้ากับเลขสิบแปดเพิ่นว่าในความฝัน แล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งบอกว่า เด็กน้อยผู้นี้เนาะค่ะ ถ้าได้ซี้เลขตัวใดคือออกตัวนั้นเพิ่นว่าแม่นแฮงเพิ่นว่าค่ะ ฝันเกี่ยวซ้ำนี่เพิ่นว่า ในความเป็นจริง เด็กน้อยผู้นั้นมีชีวิตเนาะค่ะ มีชีวิตหูจักพร้อมเพิ่นว่า ในความเป็นจริงถ้าเด็กน้อยผู้นั้นได้ซี้ใส่เลขตัวใดก็คือออกอีหลีเพิ่นว่าค่ะ อันนี้บ่แม่นในความฝันเด้อในความเป็นจริงเนาะค่ะ ในความฝันยังไปฝันเกี่ยวเห็นเด็กน้อย คนนั้นเนาะค่ะซี้ใส่เลขสิบเก้ากับเลขสิบแปดเนาะค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้แนวทางมากก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝันเนาะค่ะหนึ่งตัวแรกเป็นนามของเด็กน้อยเนาะค่ะหนึ่งตัวที่สองนี่ก็คือเลขสิบเก้าเนาะค่ะ ที่เด็กน้อยสี่บอกเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเนาะค่ะ เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เลขสามตัวตีจากฝันส่วนเลขสองตัวนี่เน้นให้เลยวงกลมให้ก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ เป็นเลขเด็กน้อยสี่บอกในฝันเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำแน่เนาะค่ะเลขสามตัวกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ